สุภาษิตบทที่ 14 ข้อที่ 25 พยานที่พูดความจริงเป็นผู้ช่วยชีวิต แต่คนที่หายใจออกมาเป็นคำมุสาเป็นคนขายเพื่อน บุคคลที่บอกความจริงจะก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีจากการที่เขากล่าวความจริงนั้น การพูดความจริงที่ดีที่สุดคือการพูดความจริงแล้วช่วยชีวิตของใครบางคนที่ถูกกล่าวหาอย่างผิดๆเอสเธอร์ได้พูดความจริง และการที่เธอพูดความจริงนั้นได้ช่วยประชาชนของเธอประชาชนชาวยิวให้รอดพ้นจากการถูกทำลาย แต่บุคคลที่โกหกก็ส่งเสริมให้เกิดการทรยศเกิดขึ้น คนที่โกหกจะนำปัญหามาสู่ชีวิตและครอบครัว ยาโคบเป็นตัวอย่างในเรื่องนี้ ยาโคบโกหกหลอกลวงใช้เล่ห์เหลี่ยมต่างๆ เอาการอวยพรของพ่อมาที่ควรจะตกกับเอซาวมาเป็นของตนเอง สุดท้ายตัวเขาและครอบครัวก็พบปัญหา แล้วก็กว่าจะคลี่คลายได้ก็ใช้เวลานับ10 ปี พยานที่พูดความจริงในศาลสามารถช่วยชีวิตของคนได้ เมื่อคนถูกใส่ร้ายแล้วเราเห็นเหตุการณ์แล้วก็เลยเป็นพยานว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ มันเป็นอย่างนี้การพูดความจริงในศาลสามารถช่วยชีวิตของคนได้ ยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด การที่เราประกาศความจริงแห่งข่าวประเสริฐ จะสามารถช่วยชีวิตคนให้รอดพ้นจากความตายชั่วนิรันดร์และเข้าสู่ชีวิตชั่วนิรันดร์ได้ ดังนั้นเราควรบอกความจริงแห่งข่าวประเสริฐให้กับคนทั้งหลายได้รับรู้ว่านี่คือความจริง มารซาตานมันโกหก ความจริงก็คือพระเจ้าทรงรักเขาและพระเจ้าช่วยเขาได้เพียงแค่เขาเชื่อวางใจในพระเยซูเท่านั้น แต่สำหรับบางคนที่รู้ความจริงแล้วไม่ยอมบอกความจริงนั้น เขากำลังมอบเพื่อนของเขาให้ไปสู่ความตายชั่วนิรันดร์ในข้อนี้บอกว่าเป็นคนขายเพื่อนใช่ไหมรู้ความจริงแต่ไม่บอกความจริง อย่าให้เราทำเช่นนั้น ให้เราบอกความจริงเรื่องข่าวประเสริฐให้กับพ่อของเราแม่ของเราเพื่อนของเราและคนที่เรารัก เพื่อเขาจะรอดพ้นจากความตายไปสู่ชีวิตชั่วนิรันดร์